ไม่มีว่า
จะเป็นเมืองที่น่ารำคาญมาก
ได้
เห็นปีกไม่ไกลป่ะ
กี่ตัว
จะลองเข้าไปตัว
สองตัว
ต้นไม้ตัวนึงระวัง เพราะเราเก็บอยู่ รอแป๊บ
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
เฮ้ยไอ้บอสสไนฝั่งพี่
โอเคใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งดันรอก่อนรอก่อน
ยังไม่ได้ดันยังไม่ได้ดันสไนอยู่สไนอยู่หน้าเรา
มันอยู่
จะมา
หลังอีกมันอยู่
เอาฝั่งเรา พี่โยย่นกลับได้ไหมย่นกลับไป
ได้
ฝั่งเรามาเต็มเลยรอบ
กระโดดไปแล้วนะตัวนึง
ข้ามถนนไปตัวนึงบอสไปอู แล้ว
โอเคแป๊บนึงใจเย็นพี่ผม
ซ้ายมือบอสก็มีนะพี่โยหน้าพี่อ่ะ
มาหลายทางว่ะ
พี่รู้พี่เห็นอยู่
บนหินข้างในบนหินอยู่ตรงไหนบนหินเหรอ
ฝั่งเรา
ข้างในอยู่บนหินเหรอ
อยู่หินอยู่หิน
บนใช่ไหม
อยู่กับบินพี่เห็นอยู่บินกับเอ็กต้าที่เห็นเลย
โอเค
พี่รอให้นะ
ไปช่วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไป อะไร
เมื่อกี้กูต่อจากเลยตลอดมา
โอ้ยังไม่เห็นนะตอนนี้ยังเปิดมุมไม่ได้เรา
ไม่แน่ใจทนายเขายังไม่ตาย
ต้องเล่นทางนี้ด้วยว่ะต้องยิงให้กูอ่ะ
เออ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไปหินจะซูมมึงหินจะซูมมึงเลนกว้าง
บอลวิ่งชี้หิน
ใจเย็น
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายเหรอเต็มหัวเลยนะพี่โอเคไม่ตายโอเค
อย่าเพิ่งมุกมาดิ
ตัวนั้นไม่ตายตัวนั้นละ
ต้องให้จะลองทำแต้มให้รอบเนี้ยอินหินซ้ายมีว่าอย่าปาดซ้ายหินซ้ายมี
ไปฝั่งเรามีกี่คน
สาม
สามเลยเหรอ
จะลองทำแต้มให้รอบเนี้ย
ก็มีสาม
ลองล่อตีนนี่ล่อซื้อดิ
โดดไปทาง
อย่าโดนจะโดนลองล่อเฉยล่อซื้อดูจะอยากจะดูมีคน
สวยบอลไหน
ตายตายแล้ว
ล่อซื้อดิอยากดูว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคดัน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  อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยด้านซ้ายมีนะ
ล็อกให้อีก
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ
อย่านัดกลับมานัดกลับมามีคนอยู่นัดซ้ายอยู่มีซ้ายยิงได้กลับมา โอเค ไม่ได้วะ
อยู่บอส
เมื่อกี้ไปตายไง
ตรงหินกู
แล้วต้องอู่มีกี่ตัวอู่มีกี่ตัว
ตรงนั้นไม่มีเลย
โอเคโอเค
โอเคโอเคนัดเหลือตัวเดียวนัดวิ่งพร้อมผมนะ ไป เอาเลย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 นัดเอาเลย คุมขวาไว้นัดคุมขวาไว้ โอเควิ่งมานัดวิ่งมาวิ่งมาเข้าเปิดให้ผมเปิดให้ผม
พี่บอสจะตายบอสจะตาย
ข้างหลังมีเบียร์
ตายตายหลังตายหลังตาย
ช่วยไป
ช่วยหินด่วนช่วยหินด่วนพี่ช่วยหินด่วน
แอบไปตรงนั้น
แต่อูแต่เข้าหัว โอเคโอเคหินเหลือตัวเดียวหินเอ้ยหินสองตัวสองตัว
ตายตายตายหินซ้ายตายหินซ้ายตาย
บอลมูฟเลย
บีบให้อยู่บีบให้อยู่วิ่งมาวิ่งมา
ตายเคลียร์บ้างสวยเยี่ยม
ชนะชนะชนะ
เสียจังหวะ
ไปสอง